The Greatest Demon Lord is Reborn as a Typical Nobody ราชาปีศาจที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ของวาวาโตสที่สร้างชื่อให้กับตัวเองในตำนาน ความแข็งแกร่งทำให้ราชาเหงาเขาปรารถนาอยากมีชีวิตธรรมดา และกลับชาติมาเกิดใหม่ในฐานะชาวบ้าน ในโลกหลายพันปีต่อมาอย่างไรก็ตามในอนาคตที่กลับชาติมาเกิดอารยธรรมเวทมนต์จะลดลงเวทมนต์เองก็อ่อนกำลังลงอาร์ตเข้าโรงเรียนเวทมนต์พร้อมกับไอรีนา เพื่อนคนแรกและเพื่อนในวัยเด็กของเขา แต่ต่อให้ปฏิเสธที่จะเป็นคนพิเศษมากแค่ไหน เขาก็ไม่สามารถซ่อนพลังของเขาจากการอยู่นอกมาตรฐานได้ ไม่มีที่สิ้นสุดสำหรับผู้ที่อยู่ในความหวาดกลัวและผู้ที่กำลังใกล้เข้ามาและแม้แต่ปีศาจที่เคยคุกคามโลกก็เริ่มดำน้ำอดีตราชาปีศาจสามารถมีชีวิตที่สงบสุขและปานกลางได้หรือไม่ จินตนาการอันกล้าหาญของโรงเรียนที่ปั่นป่วนได้เริ่มขึ้นแล้ว